นี่คือสิ่งที่หลายคนคิดเมื่อชวนเราไปเที่ยวแต่เราไม่ไป มาเตรียมของไปเที่ยวดีกว่าอุ้ยเพื่อนโทรมาอีกแล้วโอ้ยชวนเราไปเที่ยวแน่เลย แก อ๋อไปเที่ยวเหรอฉันไม่ไปอ่ะพอดีฉันงานยุ่งอีกแล้วนะ วันนี้ฉันกลับบ้านดึกนะวันนี้ฉันกลับบ้าน4 ทุ่มอ๋อเธอชวนฉันไปตอน2 ทุ่มเหรอฉันไปไม่ได้ฉันกลับบ้านตอน4 ทุ่มอ่ะ เดี๋ยวฉันกลัวเธอง่วงก่อน แล้วกลัวสนามบินปิดนะเธอไปก่อนได้เลยนะ ฉันไม่ว่าอะไรหรอกฉันไม่ไปก็ได้ไม่เป็นไร บ๊ายบายเธอไปตอนนี้เลยก็ได้ฉันไม่ไปหรอกบ๊ายบายนะ โอ้ย โอ้ยโทรตามมาอีกแล้วโอ้ยเอาโทรศัพท์เก็บใส่กระเป๋าโอ้ย โอ้ยสะพายกระเป๋าสะพาย กระเป๋า โอ้ยกระเป๋า กระเป๋าอีกมีกระเป๋าอีกเยอะเลย มีกระเป๋าอีก เพื่อนสองคนชมมันมา โอ้ย โอ้ยกระเป๋ากระเป๋า โอ้ยกระเป๋าเยอะมากเลย เฮ้ยต้องรีบไปแล้วเนี่ยไปไปไปโอ้ย โอ้ยรีบไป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  โอ้ยโอ้ยต้องรีบไปสนามบินเฮ้ยต้องไปญี่ปุ่นโอ้ยรีบไปญี่ปุ่นรีบไปทานกินของอร่อยโอ้ยเหอะแค่นี้ก็พอไม่ต้องจัดเต็มอะไรมากหรอกที่จริงเราไปญี่ปุ่นก็นานแต่เราก็ใส่ชุดเดิมนั่นแหละ <laughs> ไปดีกว่า ให้เพื่อนมาแล้วเจอกันแล้วจุ๊บจุ๊บโอ้ย จุ๊บจุ๊บ ไปญี่ปุ่นกันขึ้นเครื่องแล้วเพื่อน แอร์โฮสเตสมาเลยนี่นะ อุ้ยอุ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะเลย ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าจะ โอ้ยโฮสเตสตัวโคตรสูง ไม่ทราบว่าลูกค้า จะเอากระเป๋าไว้ตรงไหนนะคะเอาฝากไว้กับแอร์หรือว่า เอาฝากไว้ตรงสถานที่ของแอร์หรือว่าจะเอาฝากไว้บนหัวค่ะคุณลูกค้าดีคะไม่ทราบว่าคุณลูกค้าจะเลือกเป็นไหน อ๋อแบบเอาที่อยู่บนหัวใช่ไหมคะคุณลูกค้าท่านหนึ่งก็ด้วยใช่ไหมคะแต่ฉันขนของไว้ขึ้นไปให้นะคะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยฉันกระเป๋าอีกใบด้วย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเอาไปอีกท่านหนึ่งนะคะอีกท่านหนึ่งค่ะอ่ะโอ้ย เรียบร้อยแล้วค่ะแอร์โฮสเตสขอตัว ไปก่อนนะคะ แอร์โฮสเตสต้องไปแล้วนะคะ ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะแอร์โฮสเตสต้องไปแล้วนะคะบ๊ายบายนะคะ ต้องไปแล้วค่ะ มีลูกค้าท่านใดสนใจจะรับน้ำไหมคะ น้ำมีลูกค้าท่านใดสนใจจะรับน้ำไหมคะ อุ้ยเอาน้ำด้วยดีกว่าอุ้ยคอแห้งแอร์ค่ะแอร์ค่ะ อุ้ยผู้โดยสารว่าไงคะ ขอน้ำที่หนึ่งค่ะ ได้เลยค่ะคุณลูกค้า ไม่R A อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยผู้สังเกตว่าผมไม่ อุ๊ย เดี๋ยวใส่ผมเพิ่มดีกว่า ได้เลยค่ะคุณลูกค้าจะทำ นี่คือน้ำค่ะคุณลูกค้า นี่น้ำค่ะ น้ำเลยค่ะอีกทีนะคะ โอ้ยนอนดีกว่า โอ้ยเพื่อนหลับไปแล้ว เหนื่อยก็เหนื่อยเดี๋ยวไปกินน้ำดีกว่า ไปเอาน้ำกันดีกว่า โอ้ยได้น้ำมาแล้วแอร์โฮสเตสนี่ใจดีดู ให้น้ำขวดเบลเลอร์เบลล่าเบลเลอร์โอ้ย ไม่ให้เห็นนิ้วกูแต่ทุกคนอาจจะเห็นไปนี้หรอก อิ่มฟู นอนดีกว่า6 ชั่วโมงผ่านไป ฟี่โคฟี่โคฟี่ ผู้โดยสารทุกท่านคะ ได้เวลาลงเครื่องแล้วนะคะผู้โดยสารทุกท่านคะได้เวลาลงเครื่องแล้วนะคะผู้โดยสารทุกท่านคะได้เวลาลงเครื่องแล้วนะคะ อ้าวขึ้นได้แล้วดีใจจัง ว้าวนี่ใส่กระเป๋าไปแล้วเฮ้ยกระเป๋าอยู่สูงจังเลยฮะ เฮ้ยเอากระเป๋าไปสิรีบเร็วขึ้นมา อุ้ยน้องของคุณแม่นี่อุ้ยกระเป๋าเอากระเป๋าก่อนเอากระเป๋าเอากระเป๋าอุ้ยกระเป๋าอยู่นู่นโอ้ย โอ้ยโคตรสูงโอ้ยกระเป๋าได้แล้ว โอ้ยได้กระเป๋าแล้วเหนื่อยจังเลยเชฟ เอากระเป๋ามา โอ้ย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  โอ้ย เอากระเป๋ามาคนกระเป๋า เล่หุย หุยเล่หุย ที่พักหรูสบายจังเลยอ่ะอุ้ยที่พัก อยู่ดี
เจ็บไหมนะ
ไม่เจ็บ อุ้ย เฮ้ยอยู่ที่แบบดูดีโทษเลยอ่ะ สบายสบายเหรอ